เอ๊ะ พระนางคู่นี้ยังไง โสดแพ็คคู่แบบนี้แฟนคลับจิ้นกันสนั่นจอ เคมีดีดีเข้าขากันสุดๆ สำหรับพระนางคู่ของเพื่อนคณินและชิปปี้ซิริน ร่วมงานกันในละครเรื่องไหน แฟนคลับต่างก็จิ้นก็ฟินกันไปตามๆกัน ซึ่งเรื่องล่าสุดที่เพิ่งลาจอไปหมาดๆ รตีลวง feedback ตอบรับดีมากๆ ทำให้ล่าสุดพระนางเพื่อนชิปปี้ควงแขนจัดงาน meeting คู่ขึ้นเป็นครั้งแรก แฮชแท็ก เพื่อน X ชิปปี้ Exclusive Fan Meet เพื่อให้แฟนๆได้ใกล้ชิดกับพระนางมากยิ่งขึ้น ซึ่งบรรยากาศในงานก็อบอวลไปด้วยความสุข รอยยิ้ม และเสียงหัวเราะ อีกทั้งยังปล่อยภาพหวานๆ ตอกย้ำความฟินด้วยโมเมนต์คู่แสนมุงมิง แล้วแบบนี้จะมีอะไรนอกจอให้แฟนๆได้ลุ้นข่าวดีหรือเปล่านะ